ผิวผลเพียรสลักจักประดิษฐ์ เนรมิตเป็นช่อช้อยเลิศลอยสม เอกสุขสม อิ่มตาโอดอารมณ์ โลกชื่นชม ซึ้งประจักษ์เอกลักษณ์ไทย เรียนคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวขวัญนภา เพ็งคุย นักเรียนโรงเรียนอุดรพัฒนาการ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีค่ะ จากเรื่องเล่างานแกะสลักผักผลไม้ ภูมิปัญญาไทย ภูมิใจเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แรงบันดาลใจของดิฉันคือ คำพูดของคุณครู ของที่ว่างานแกะสลักจบไปแล้วก็สานต่อไปนะ สอนให้น้องๆ ผลิตนักแกะสลักช่วยแทนครูที เพราะการแกะสลักผักผลไม้เป็นวัฒนธรรมของชาติไทย มีความงดงาม มีคุณค่า ซึ่งปัจจุบันมีผู้สนใจงานแกะสลักผักผลไม้อย่างน้อย เนื่องจากมีความยากต้องใช้สมาธิ ความเพียร ความอดทน แต่หากได้เรียนรู้อย่างมีระบบ มีขั้นตอน และใช้ระยะเวลาในการฝึกฝน จะสามารถทำได้อย่างง่ายดาย อย่างเช่นตัวดิฉันเองนะคะ จากคำพูดของคุณครูนั้น สร้างแรงบันดาลใจให้ดิฉันเกิดจิตใต้สำนึก รู้รัก อนุรักษ์วัฒนธรรม ในการแกะสลักภูมิปัญญาไทย โดยการปลูกฝังให้รุ่นน้อง สานต่อความรู้ที่ได้รับการถ่ายทอดจากคุณครู รวมทั้งขยายผลไปยังชุมชนในท้องถิ่น กระบวนการในการทำงานทำอย่างไร
ช่วยก็ได้นะคะช่วยก็ได้ลูก
โดยดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ใน การจัดงานดังนี้โดยใช้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข และ 4 มิตินะคะ ค่ะสำหรับความพอประมาณนะคะ มีแนวปฏิบัติดังนี้ รู้จักใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์ เลือกวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมเหมาะกับวัยนะคะ เพราะว่าวัยของเราเป็นวัยที่กำลังเรียนรู้ ถ้าสมมุติว่าให้เด็กๆมาทำเด็กๆก็จะทำไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากมันใช้มีดค่ะเป็นของมีคมนะคะ ค่ะสำหรับความมีเหตุผลนะคะ มีความรู้ความเข้าใจและทักษะการแกะสลัก อนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทย ทักษะการทำงานและเรียนรู้ทักษะการแก้ปัญหาในการทำงานนะคะ อย่างเช่น เวลาไปแข่งขันแกะสลักนะคะ บางทีเราผลไม้เราอาจจะ สุกได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนแผนคือ ลูกนี้ใช้ไม่ได้เราต้องใช้ลูกใหม่แทนนะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่เราใช้ค่ะ เพราะเราต้องมีการวางแผนตั้งแต่เราซ้อมงานไปนะคะ สำหรับภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ ต้องมีการวางแผนในการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ รู้จักการใช้ผลไม้อย่างเหมาะสม เรียนรู้วิธีการแกะสลักรูปแบบใหม่อยู่เสมอ เพราะว่าในแต่ละปีเราก็จะมีการแข่งขันในหลายๆรอบนะคะ ถ้าเราเอาลายเดิมเขาก็จะว่าเราใช้ลายเดิมเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ว่าโรงเรียนอื่นเขาก็จะได้ดูลายที่ของเราด้วยค่ะ ไปปรับปรุงใช้ในโรงเรียนของเขาด้วยค่ะ ก็เหมือนเราได้ถ่ายทอดไปอีก งานหนึ่งนะคะ มีการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ เช่นทำแผ่นพับค่ะ แล้วก็เว็บไซต์โรงเรียนค่ะ แล้วก็ Facebook ของตัวเองก็ให้เพื่อนดูค่ะ เวลาไปแข่งก็จะมีให้เพื่อนดูว่านี่คือลายที่เราแกะนะคะ ค่ะ สำหรับเงื่อนไขนะคะ ความรู้ เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างเหมาะสม รู้เทคนิควิธีการแกะสลักผักและผลไม้ มีการแสวงหาความรู้อยู่อย่างเสมอ และมีทักษะในการถ่ายทอดความรู้ อย่างเช่นพวกหนูจบมาแล้วนะคะ พวกหนูก็จะไปถ่ายทอดความรู้ให้น้องๆที่โรงเรียนเดิมค่ะ เพราะว่าคุณครูก็ ไม่อยากจ้างนะคะ คือถ้าเราไปจ้างก็จะเสียตังค์เยอะนะคะ เราก็เป็นศิษย์เก่าเราก็ไปช่วยคุณครูได้ค่ะ นี่ก็เป็นการถ่ายทอดความรู้อีกวิธีหนึ่งของพวกหนูค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนเดิม ที่โรงเรียนปัจจุบันที่พวกหนูเรียนนะคะ ก็จะมีชุมนุม อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ หนูก็เป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็เป็นคนช่วยสอนค่ะ ให้เพื่อนๆ แล้วก็บางทีคุณครูที่อยากเรียนรู้ก็จะมาเรียนรู้กับพวกเรานะคะ ก็ได้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้เผยแพร่ให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะว่างานแกะสลักมีความประณีตงดงามแค่ไหนค่ะ ค่ะสำหรับคุณธรรมนะคะ หลักธรรมที่ใช้ในการปฏิบัติงานคือ ให้ประสบผลสำเร็จคืออิทธิบาท4นะคะที่เลือกอิทธิบาท4คือมีฉันทะ ใจรักในการทำงานค่ะ 2. วิริยะความขยันความพยายามความอดทนความมุ่งมั่นค่ะ จิตตะตั้งใจมีสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาธิเราก็จะเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นมีดบาดมือได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นของมีคม วิมังสาค่ะเข้าใจทำมีความรู้ความสามารถนำมาปรับปรุงกับงานที่เราทำได้ค่ะ สำหรับคุณธรรมที่ได้รับนะคะก็มีความประหยัดความซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ก็คือตรงต่อเวลานะคะ มีจิตอาสาคือช่วยเหลือคนอื่น มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะค่ะสำหรับวันที่1หนูก็จะมีงานเป็นงานแต่งค่ะแล้วก็จะได้ไปช่วยงานแต่งมีรายได้ก็แล้วแต่เขาจะให้นะคะคือช่วยด้วยความเต็มใจค่ะก็จะพาเพื่อนไปค่ะ ค่ะผลที่ได้รับนะคะเชื่อมโยงกับ4มิตินะคะ ค่ะสำหรับวัตถุนะคะเลือกใช้วัสดุอย่างคุ้มค่าพอดีกับความต้องการค่ะอย่างเช่นเวลาเราไปแข่งเราก็ต้อง เอาไปพอประมาณค่ะว่าถ้าเอาไปเยอะกรรมการก็จะว่าเราไม่พอเพียงค่ะก็จะบอกว่าเอาไปเยอะเกินเราก็ต้องเอาไปพอประมาณกับที่เราจะแข่งที่เราจะแกะโชว์นะคะ วัสดุในท้องถิ่นจะมีคุณภาพดีจะมีความสดใหม่เพราะว่าเราได้ไปเลือกเองค่ะแล้วก็จะมีราคาที่ถูกด้วยค่ะประหยัดไปในตัวด้วยค่ะถ้าเราไปซื้อตามห้างนี้มันก็แพงค่ะเพราะว่าเราก็อยากประหยัดนะคะ ค่ะสร้างทางเลือกในการประกอบอาชีพนะคะงานแกะสลักในสมัยนี้ก็มีการจัดอย่างเช่นตามโรงแรมอย่างนี้ค่ะก็จะมีโต๊ะอาหารแล้วก็ไป ทำในตรงนั้นได้ค่ะก็เป็นอาชีพของเราค่ะ สังคมนะคะสร้างความสัมพันธ์อันดีในหมู่คณะในหมู่เพื่อน ตลอดจนขยายผลไปยังชุมชนในท้องถิ่นและเกิดความสามัคคีช่วยเหลือเสียสละ สิ่งแวดล้อมนะคะ เลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นที่มากที่สุด ไม่เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมการดูแลรักษาความสะอาดในการปฏิบัติงานค่ะคือเราทำงานเราก็ต้องมีการเก็บกวาดไปด้วยนะคะเราจะได้ไม่ รกค่ะก็เก็บให้มันสะอาดเรียบร้อยค่ะ การบำรุงรักษาอุปกรณ์ให้มีความคงทน สามารถใช้งานได้นานนะคะ อย่างเช่นมีดแกะสลัก พอเราใช้เสร็จเราก็ต้องล้างเช็ดให้แห้ง ไม่งั้นมันก็จะขึ้นสนิมนะคะ แล้วก็ถาดเราก็ต้องล้างให้สะอาดเรียบร้อย เขียงเราก็ต้องล้าง แล้วก็เก็บไว้ในกล่องอุปกรณ์อย่างเรียบร้อยค่ะ ค่ะสำหรับวัฒนธรรมนะคะ คือก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่างานแกะสลักเป็นงานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ เราก็ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไว้ค่ะ และถ่ายทอดความรู้ไปสู่ชุมชน และอาจจะเป็นสู่คนในประเทศได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกชื่นชมค่ะ ชื่นชมที่มีนักเรียนที่มีฝีมือทักษะในการแกะสลักตรงนี้ ซึ่งสำหรับตัวคุณครูเองนะคะ ไม่มีความสามารถเหมือนหนู จริงๆครูก็พอไปเห็นผลงานของนักเรียนครูก็ไปลูบๆคลำๆอยากทำจังเลยอ่ะ แต่ว่าตัวเองไม่มีความสามารถตรงนี้นะคะ ขอชื่นชมหนูตรงนี้สุดยอดเลยนะคะจ้ะครูอยากถามความรู้สึกของหนูนะคะ หลังจากที่หนูชอบตัวเนี้ย
ค่ะ
ชอบวิธีการแกะสลักเนี่ย
ค่ะ
หนูคิดว่าหนูจะนำผลที่หนูได้ตรงนี้ ไปใช้ขยายผลต่อ ในเรื่องการเข้าสู่สี่มิติในเรื่องของวัฒนธรรมไทยของเรา อย่างไรคะ
จะนำไปทำอย่างไรใช่ไหมคะ อย่างเช่นสังคมใช่ไหมคะ หนูก็จะมีเพื่อนๆที่เป็นทีมใช่ไหมคะ เวลาวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่ะ ก็จะไปสอนน้องๆ บางโรงเรียนคุณครูก็จะโทรมาหาคุณครูค่ะ มาว่าไปช่วยสอนได้ไหมคะ พวกหนูก็ไปค่ะ เป็นการสืบทอดเผยแพร่อีกค่ะ ก็จะได้มีการเรียนรู้กันเยอะๆค่ะ คนก็จะได้รู้ว่า งานนี้มันน่าสนใจนะ มันเป็นงานที่ไม่ได้ยากเลยค่ะ ตอนแรกหนูก็คิดว่าหนูทำไม่ได้ค่ะ แต่หนูเริ่มจากหนูสนใจค่ะ สนใจในสิ่งที่หนูทำแล้วก็หนูรักในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูก็ทำมันออกมาได้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะ เทคนิคนะคะ ถ้าสำหรับแตงโมแล้วนะคะ เราก็จะเลือกที่สดๆ ลูกกลมๆ แล้วก็ตรงผลมันนะคะ ต้องสดๆ แล้วก็เราก็จะดูที่ตรงหัวมันนะคะว่า ค่ะขั้วมันนะคะว่ายังสดหรือเปล่าถ้าแห้งแล้วเราก็จะไม่ค่อยใช้นะคะว่าเหมือนกับว่าเขาเก็บมาหลายวันแล้วค่ะถ้าเราเอามาทำผลงานมันก็จะดูไม่โดดเด่นค่ะค่ะอย่าง ฟักทองแล้วก็ต้องเลือกที่แก่แล้วเพราะว่าจะสีจะสดสวยค่ะอย่างแครอทเราก็ดูที่รูปร่างมันนะคะถ้ามันบิดเบี้ยวเราก็จะไม่เอาค่ะเพราะว่ามันเกลามาแล้วมันก็จะไม่ได้รูปที่คงทนแล้วก็ไม่สวยงามค่ะดูแล้วก็จะไม่สนใจนะคะไม่น่าดูอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่อง
อีกนิดนึงนะ คำถามนี้คือถามว่าหลายคนบอกว่าสวย สวยแต่ทานไม่ได้ หนูคิดยังไงกับ
ค่ะ
คำพูดนี้
เออสวยแต่ทำไม่ได้
ค่ะ หนูก็คิดว่าสวยแต่ทานไม่ได้แต่บางโรงแรมนี้นะคะคือเราก็ใช้ประดับตกแต่งแต่ถ้าเราจะทานก็ทานได้นะคะตัดตรงที่เราแกะออกแล้วนะคะแล้วก็ทานตรงที่ยังไม่แกะค่ะนี่ก็ทานได้ค่ะแล้วก็แกะเป็นรูปเป็นพวกตุ๊กตาเล็กๆก็ได้ค่ะทานได้ค่ะพอดีคำค่ะเพราะว่าการที่เราสับมันก็เป็นการแกะสลักอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้แกะลวดลายค่ะแค่สับให้ได้กินแบบพอดีคำอย่างนี้ค่ะ
ครูไม่กล้าทานหรอกครูเสียดาย สุดยอด
เสียดายฝีมือ
ฟักทองนี่ก็เชื่อมได้นะคะเวลาแกะหนูก็จะแกะกับเพื่อนๆถ้ามันเยอะก็จะเอาไปเชื่อมแล้วก็ไปวัดค่ะ
หมดเวลาหมดเวลา
รจนา
ขอบคุณค่ะ
เจรจนาแล้ว
ค่ะ